เย่ตอนนี้เราอยู่กับตี้ แก๊งขโมยนมเปรี้ยว อยู่กับผมไนท์และก็คุณที และก็คุณโอ๊ตทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อ เย่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจะวิ่งไปอีเดนกัน
นี่ฝั่งนี้
เป็นการตัดต่อแบบ ไม่มีการตัดต่อเป็นแบบเรียลร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีพูดตะกุกตะกัก รีบผ่านบ้าง ไปกันไปไปไป
งั้นเลย
ไปกัน
ไปกัน ทำไมทำไมพวกมึงดูแข็งกันล่ะนี่ แข็งที่พายเลย
มันมันไม่แข็งอย่า
มันแข็ง
มันปกติ
มันแข็งปกติ
ใช่
อ่ะ อันนี้จะใช้เป็นเส้นทางการเดินปกตินะ ถ้าพวกเราบินเนี่ย มันก็คงจะดู hardcore กันไปแบบ ผู้เล่นใหม่บางคน
ทำอะไรกัน ยากจริงๆ ประตูนี้ก็เปิดยากจังเลย
ใช่ ประตูนี้ต้องถ้าจะเปิดนี่ต้องเปิดยังไง จุดทั้งหมดห้าจุด เป็นประตูที่เรื่องมากสุด
ใช่ บางครั้งก็บั๊กก็แสงไม่ถึงตรงกลางบ้างก็เปิดยากมาก
ๆใช่ มันเป็นประตูที่เปิดยากสุดๆ ทำให้ชีวิตสะดุด ไม่คิดจะกุดไม่คิดจะพัก
ๆเรียกว่าไม่ดวง ไม่มีดวงก็คือเปิดไม่ออกอ่ะ <laughs> ไม่มีดวงก็คือเปิดไม่ออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีดวงแล้วเว้ย
เนี่ย
อ่านี่ไงมีดวงอยู่ มีดวงอยู่ มีดวงอยู่
จริง
เฮ้
โอ้ประตูเปิดละ
อุ้ย อุ้ย ประตูเปิด ประตูประตู
เฮ้ยบาส
ประตู
มีดวง
อ่า
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเขา อ่า
ลมนี่มันแรงจริงๆเลย
ลมมันแรงแรง อ่ะ บอกหน่อยข้างหน้าเนี่ย
ไม่จริง
ไปได้หมดกี่ทางสำหรับคนที่เดินนะเดินง่ายสุด
แล้วหมดของ
อ่า น้องโอ๊ตชี้เลยทางไหนไปได้บ้าง
อ่ามันไปได้หลายทางอ่ะมันไปด้านล่างก็ได้ ด้านบนก็ได้ก็คือด้านล่างถ้าเราลงไปเนี่ยเราสามารถไต่หินขึ้นมาถึงฝั่งนู้นได้เลยแต่ถ้าเรามาฝั่งนี้ก็จะอันตรายหน่อยก็จะมีก้อนหิน บินมาเรื่อยๆอาจจะชนกับก้อนหินแล้วก็ปีกแตกเลยก็ได้
อ่างั้นเดี๋ยว
ดูตัวอย่างนะ
งั้นเดี๋ยวเราจะไป
ดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่าง
ด้านล่าง
ดูตัวอย่าง เนี่ยแบบนี้
นี่ไปเถอะ
นะ
ตามที่ดี แนะนำให้มากับเพื่อนนะครับถ้าถ้ามาคนเดียวนี่อาจจะ ลำบากนิดนึงตอนเราตกนะ
ใช่
โอ้โหสตาฟเราไปแล้ว
ไป
เนี่ยครับถ้าเห็นอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็คือไปด้านล่างนั่นนะครับ
เอื้อ
ก็คือลงไปด้านล่างแล้วก็ไต่หินมาเหมือนคนนั้นนะครับ หนีเลยว่าหิน
เอ๊ะ staff ไม่รอคนอื่นเลย staff อะ staff เร็วรีบจังเลย staff รีบเกิน รีบไปรีบไป staff รีบไป staff รีบไป
ผมแนะนำนะคะว่าอย่าอย่าบินในนี้นะครับผมถ้าไม่ถ้าไม่ชำนาญนะเพราะว่าเวลาคุณบินเนี่ยคุณอาจจะปลิวไปก็ได้นะฮะ
พูดเยอะ แบบนี้เป็นต้น
ไปเราอาศัยการกระโดดย้ำๆนะฮะในการเดินทางนะในงาน ทางที่ลำบากลำบากที่สุด
เอ๊ะ
ติดลม
นี่ไง แล้ว วิ่งไป ไปแต่ขอบฟ้า
พวกมึงนี่ช้าจริงๆรอด้วย รอด้วย
เหี้ยจริง
รอด้วย โอเคไป
ไปเงียบกันสิอย่าเดดแอร์อย่างนี้
ไม่ไม่ dead air ไม่
เฮ้ย ติด
dead air ไม่ dead air กูไม่ dead air กูไม่มีปัญญาขึ้นเพื่อนกูไม่มีปัญญาเอาขึ้นละ
ทุกคนอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับผม
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้ามันเยอะมากๆเลยเอ้ยสองจุดสี่หรือสองจุดศูนย์ มันเรียกว่า พี เอ็ม อะไร
พี เอ็ม สองจุดห้า
ปัจจุบันไม่มี
สองจุดสี่
พีเอ็ม สองจุดห้า มีแต่ พี เอ็ม สิบเก้า
มีแต่โควิด
พี เอ็ม สิบเก้า
เหี้ยจริง เฮ้ย พวกเราพร้อมก็เดินเข้าไปเลย
ไปเลย
ใช่
พี เอ็ม สิบเก้า
เราจะพบกับคุณกุ้ง ใช่
เออเดี๋ยวพอเราเปิดประตูตรงนี้เสร็จนะครับมันจะมี น้องกุ้งโผล่มาเป็น cutscene ขู่ให้เรากลัวนิดหน่อยแต่ว่า ข้างหน้ามันก็ลำบากจริงๆ
ใช่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่มากเลย
ทำไมประตูมันเปิดแค่ฟากเดียว ทำไมอีกฟากไม่เปิด
ติดอยู่ใน ติดอยู่ในคาซีนของคนหรอ
ฟากหนึ่งแบบประตูพังไงประตูพัง
อ๋อใช่
ทางนี้ไปได้กี่ทาง
เอาล่ะ
เรื่องที่ กรุงเทมปุระล่ะ
ทางนี้ไปได้กี่ทางอธิบายสิ
ผมไม่รู้
อ่าคุณ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอธิบาย
เอาล่ะ
เชื่อเลยครับ
ทางนี้นะครับไปได้หมดสองแบบนะครับสำหรับผู้ beginning เริ่มต้นนะครับทางวิธีแรกก็คือให้เรานะครับเดินเดินแล้วก็หาที่หลบก้อนหินไปนะครับอาจจะหลบตามซอกหินแบบนี้อ่าพอก้อนหินมาปุ๊บเราก็หลบข้างทางแบบนี้นะครับหรือหาที่ที่มันสูงกว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เรานะครับผม
กระโจนขึ้นไปแบบนี้
บินไปเลยนะครับบิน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 แค่ให้มันแบบว่า อย่าให้เท้าถูกพื้นนะครับเวลาบินเนี่ยให้รีบใช้เป็นโหมดกลางปีกมันก็จะแบบว่าไม่เอ่อ ไม่ปลิวนะครับแต่ถ้าใช้เป็นโหมดหุบปีกก็คือปลิวแน่นอน พยายามคุมเส้นทางให้ดีๆเราก็จะมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยครับ อ่าแบบนี้
ผมผมมาก่อนใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นผู้เริ่มต้นจริงๆก็แนะนำให้เดินแล้วก็หาก้อนหินแวะพักดีกว่า
อย่าเข้าไปใกล้หินแดงนะครับเดี๋ยวคุณจะหัวโล้นเอา หินแดงพวกนี้อันตรายมากเลย
กลับมาแล้ว
อ่าทำไมทำไมน้องทีทำไมถึงห้ามเข้าไปใกล้หินแดงน้องทีบอก
มันจะกินแสงเราฮะมันจะดูดแสงไปเพิ่มแสงในตัวมัน
ถ้าเรา ไปแตะหินแดงเต็มๆจะทำให้เกิด
เด็กกระจายใช่
อ่ะ มาลองอันนี้เป็นวิธีชาร์จปีกนะสำหรับใครที่
แค่เด็กกระจาย
มีอีโมจิอยู่กับเพื่อนเนี่ยกดแบบนี้เท้าเนี่ยต้องอยู่บนพื้นนะห้ามถูกน้ำปีกก็จะชาร์จเต็ม นี้เลย
ที่สอง กดแบบนี้ โอ้คิดตัว
ไปโค้ดนำตรงนำไป โค้ดมีคำแนะนำตรงนี้หรือเปล่าว่าต้องทำยังไง
ให้เราสังเกตการเดิน การบินของกุ้งนะคะว่ากุ้งเนี่ยมันบินยังไง ก็คือถ้าเราจับการบินของกุ้งได้เนี่ยเราก็จะปลอดภัยในระยะหนึ่งก็คือเราจะไม่โดนกุ้งส่องนั่นเอง อย่างนี้นี่เราสามารถเราสามารถแอบใต้สะพานอย่างนี้ได้
แต่ทำไมคุณติด
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้กุ้งไม่เห็นเราแอบแสงฟ้าๆนี่เลย
ร่วง
หรือว่าคุณจะเป็นออฟตัสก็ได้นะออฟตัสน่ะมันการแสงไฟฟ้า นี่ไงถ้าคุณไม่ระวังคุณจะเจออย่างนั้น ไปกัน
หลบหลบหลบ เรามาหลบใต้สะพานทำไมมันทำไมมันดูน่ารักขนาดเอ้ยน้องที น้องทีน้องที
เป็นไรไม่เป็นไร
เราผมกันไปชื่อนี้เลย
ผมคือซามูไรที่สาบสูญเลยเชื่อผม นั่นไง
อุ๊ย
แย่จริง
เนี่ย ผมจะบอกให้นะว่าทางเนี่ยมันเป็นได้ ก็คือตรงไปเลยก็คือตามทางไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะบินไปถึง สะพานฝั่งซ้ายเลยก็ได้ แต่ก็ต้องระวังกุ้งเหมือนกันเพราะกุ้งเยอะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
จะไปทางขวา
นี่เลย นี่เลยเราจะมาตามทางก็ได้
โอ้โห
อู้สองทางหน้าด้วย
แย่จริง ก็เดินไปเลยล่ะ
เรียบร้อยแล้วปลอดภัยแล้ว แต่แต่แต่เราจะไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีกุ้งเนี่ยอาจจะ
ปลอดภัย
โผล่มาจากกำแพงก็ได้เพราะงั้นระวังตัวไว้
ดีจ้ะ อย่าถามฮะว่าผมมาได้ไง ผมมีดวงตาของอุจิวะ
ไปกัน
ขโมยยังไงล่ะ
เอาล่ะ ไปเฟสข้างหน้ากันเฟสข้างหน้า
ผมเห็นอะไรนั่นน่ะเป็นเส้นเลยเหรอ คือบินเจ็ตเหรอ
ไม่มันไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตแต่มันคือ เทมปุระบินได้เทมปุระไม่
ไปกัน
ไปกัน
ห้านาที ที่ทุกคนจะถวายเด็กแสงให้
อ่ะเฟสตรงนี้คุณโอ๊ตต้องทำยังไง
ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยถ้าเป็น beginning เนี่ยก็คือเราจะเดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็แบบตกหินไปแต่ถ้าเป็น advance ขึ้นมาหน่อยแล้วก็บินขึ้นไปเลยฮะ
บ้านา
แบบนี้เลย
ใช่แบบนั้นเลย
แล้วเราก็มาหลบหลังหินอย่างนี้ ถ้าไม่ระวังเนี่ยเราตายได้เลยนะ
หลบหลังหินหลบหลังหิน
มามา
กินเขียนหน้า
เออแล้ว
ประสบปัญหานะฮะ
อ่า ข้างหน้ามันมีกุ้งอยู่เดี๋ยวพอเราไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาบอกต่อว่าเจอเจอกุ้งข้างหน้าเนี่ยทำยังไง
เร็วมาเร็ว แล้วเศษซากเด็กตรงนี้คืออะไรครับคุณอธิบายสิ
แบบ
ตอนนี้ทุกคนกำลังตึง <laughs> ตึงจัดจัด
ข้างหน้านั่นสิ กุ้งตัวเป็นๆเลยล่ะ
อ่ะ จังหวะที่เราควรไปมากที่สุดก็คือจังหวะที่ กุ้ง ส่องตรงไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มันถ่ายไม่รอด
คนถ่ายไปไม่รอดแล้วหนึ่ง อ่ะ
พาแตกแล้วไม่นะ
คุณผ่านนอนชิว
ต้องเป็นด่านหน้าให้ได้
เอาล่ะ
ฉันจะต้องเป็นหน่วยปรับ
เฮ้ย เอ๊ะ
เราว่านะจังหวะที่เหมาะที่สุดสำหรับการที่จะไปก็คือจังหวะตอนที่เราอยู่ตรงนี้แล้วกุ้งอ่ะมันมันเดินไปถึงตรงกลาง แล้วเราก็เดินออกไป
ว้าวว้าวว้าว เกือบ
เฮ้ย อื้อ จะถึงแล้ว ถึงแล้วอือ ถึงแล้ว <laughs> โชคดีเขาข้างล่าง
ไม่เป็นไรผมรอไว้อยู่
อ่าขึ้นได้เลย
รอไว้อยู่
สู้ๆคุณ
แล้ว แตก อื้อ มามามา
ดูเหมือนคุณจะไม่รอดนะ
ใช้ดวงตาของอุจิวะ
รอดรอดรอด อ่ะโค้งหน่อยโค้งหน่อย
ใช้ดวงตาของอุจิวะซะ เรียบร้อยแต่ดับเบี้ยมาเชียว
รอ
ร้อย
จะทำยังไงต่อครับ
หลังจากเนี้ยมันก็จะมีเด็กแสงเก็บประมาณเก้าตัวใช่ไหมครับข้างข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อโซนที่ ให้เด็กแสงกับ รูปปั้นหินเด็ก พอเราให้เยอะเนี่ยมันก็จะได้เอ่อ เด็กแสงเนี่ยเยอะตามมาด้วยเอ้ยไม่ใช่เทียนอีเดนอ่ะเยอะตามมาด้วย หมายความว่าจะได้เทียนอีเดนเยอะๆก็ต้องให้เด็กแสงกับรูปปั้นพวกนั้นให้เยอะ
เคยเห็นผู้กล้าหาญไหม สมุไรปราบกุ้ง
จัดการคุณจัดการคุณที
ขา มาหน้า เป็นไปไม่ได้
ๆโอเคแค่นี้พอ
ไปไปเล่นกับกุ้งกัน <coughs> จะนอนแบบนี้ใช่ไหม
ว้าว อ่านเสร็จแล้ว
ไปกัน โฮม
จัดไปหนึ่งจิก <laughs>